อืม ยอดดี ใส่สามสิบกีบ พันตับ ใส่ผักไป โอ้สุดยอดดีส่วน อืม คักอีหลีครับ อืม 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 อืมสุดยอด อืม อืม แซ่บดีดีครับบรรยากาศอยู่ไฮ่ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา นี่กินอยู่ไฮ่ครับ เพิ่งไปเอาน้ำให้งัวมา อืม อืมงั้นเลย อืมผักก็แซ่บ ผมดีขนาด ผู้ใดมักแบบ แบบย่างอะมีครับเนี่ย อืม นี่ครับย่าง โอ้คักอีหลี อืม อืม ครับ ผักนี่ก็อยู่สวนนี่นะครับเนี่ย ผักเป็นหยัง อืม อืม สุดยอดเลย อืม ครับครับ อืมอื้อหือ ฟง อืมน้ำหอยไง มาบ้านขอได้จุครับ อืม ข้าวอีหลี อืม โอ้สุดยอด เมนูนี้ครับ คักอีหลี อืมแซ่บ อ๋อ สุดยอดอีหลี แข็งๆครับ โอ้คุณน่ะ อื้อหือ อืม อืม หวานจ้อยๆ อืม อืมเดี๋ยวตับหน่อยมื้อนี้ อืม ใส่ลูกโดดไปครับ อืมครับ อืมผักกันนี่ห้ากับแซ่บเนี่ยหอม หอมป้อม เก็บอยู่สวนนี่นะครับ พอได้กินอยู่ กับผักสลัด ขาแต่ผมกำลัง มีแต่อยู่ในบ้าน ไม่ได้ออกมานำ อืม โดยมักสุกเลย ย่างครับ อืม อืม ข้าวอี ผมดีฮะ เจียวกับแซ่บครับเจียวเพียบ้านเฮา อืมโคตรดีขนาด สุดยอดเลย อืมอืม สุดยอด อืม อืม สุดๆครับ อืม ผักแกร่มเป็นสวน อืม ผักคำใหญ่ครับแซ่บ ตำหุ่งกับแซ่บครับพันปลานิล นี่ก็เที่ยงครับ เดี๋ยวขอเลี้ยงสีเลี้ยง ครับสลัดพันตับครับ เน้นๆ จุ่มแจ่วเพียบอันนี้โอ้ยพุ่นนะอืม โอ้แตกพุ่นนะผักสลัด แตกคักอืมโอ้ นี่นะพี่น้องนะสองมืออยู่ <laughs> ขออนุญาตใส่มือเด้อ พันก็แซ่บครับย่อยโปกๆแบบนี้อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม สุดยอดเลย โดด อืม อืม จับครับ อืม ให้งานให้งานมาเมื่อเมีย บรรยากาศเย็นเงี้ยครับตอนนี้ลมพัดดีๆ อืม หนูเตรียมก่อน สุดยอด พักเลย พวกผมมา น้ำถึงใจขี้หมู พักดี อืม อืม อร่อย อืม อืม เนื้อปิ้งอืม ร้อยลงไป แจ่วเพียกับขมลำดีดีครับ อืม อืม ขมดีเลย แซ่บครับ อืมอืม อืม ไปช่วยอะไรตับเขาเจ้ากับเบิดเว้ย อือหือ อืม ตามจีบครับ แซ่บกัน อืม ตามด้วยลูกโดด อืม หอม อืมครับ ส่วนนี้ก็แซ่บนะ อืมว่า อยู่น้ากับมีแมงวันเขาอยู่เลย มันครับ เกลือดิเป็นตำบักหุ่งก็แซ่บ อืม อืม นี่ครับ อืมแซ่บครับ มึงแก้วพี่น้องเอ้ย โหดดีเลย ขมดีขนาด โอ้ ขมขนาดเลย อืม ผักก็แซ่บ อืม อืมโอ้ผักผักเลย แซ่บดีครับ จุกะปิ เนื้อพันผัก สุดยอดครับ ตุยโหดๆแข็งๆ เจียว แต่ผมบ่มักแข็งหลายครับมักเป็นน้ำๆนะโอ้ย มันก็เลยเนาะ มาครับ อือหือ ครับ คักอีหลี อืม โอ้คักครับ มาไงสุดยอดดี ผักสลัดน้ำนี่มัน หั่นตับครับ เอ้า พอแซมนี่ มัน มันแซ่บนะมันบ่ขม โดดไปน้ำ เนาะ หั่นตับอืม ยอดเน้นๆ คนเดียวเน้นๆ อืมอืม อืม อืมว่า อืม แซ่บดีครับ ข้าวจุ แจ่ว อืม ลมพัดดีเว้ย เกี่ยวเขาแล้ว เข้าไปยัง แซ่บดีครับ พี่น้อง อืม อยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะ อืม มันได้กินเทื่อครับกลับมาบ้านค่อยได้กิน กรุงเทพกับ กรุงเทพมัน เพียนบ่อน เพียเขาเจ้าเกลือห้ำบ่คือเกลือหัวอาหารบ่ นี่เพียบ้านเฮานี่กินหญ้างัวกินหญ้า แซ่บดี อืม อืม ใครอยากน้ำบ่นี่ คักครับ อืม แซ่บดี ใส่ลูกโดดไปน้ำ โอ้ยแซ่บ ขาดแล้วผมกำลังไหมผมลืมผมกำลังมาแตะบ้าน วันนี้ผมกำลังมาไหมโอ้คักอยู่ ผมลำดีกันครับ อืม อืม ครับ อืม คักอีหลี
หัวหน้าคนถาม หัวหน้าจริงเป็นคนถาม
อืม อืม อืมอืม แซ่บกับแซ่บเดี๋ยว แซ่บเพีย แซ่บดี อืม โอ้ สุดยอด เผ็ดอ่ะ ใครกันดีพี่น้องเลย บรรยากาศได้ อืม สาเสือภาพเลย อืม อืม น้ำเนื้อสดๆ ผักกระแซบครับ ผักสลัด แซ่บดีขนาด ดี คุณจะมาขม โอ้ ใส่ไปถุงหนึ่งแล้วผมได้มาสองถุง ซื้อเนื้อมาสองโล ไปเล่น เฮ็ดสิ้นหลอดครับ อืมครับ โอ้ ใหญ่เผ็ด อืม ครับ หอยยังไง สุดยอด ก็แซ่บดี มันอ้วนเว้ย เฮ้ย สุดยอดเลยครับ ดูเนื้อ โอ้ผักแข็งๆ อืมอืมโดดแซม อืม พี่กระเด็ก ที่สวนเนี่ยครับเก็บ เพชรดีขนาด อืม เพชรดี อืม ครับครับ โอ้ มันก็ดีเนาะ สุดยอด เพชรดีเท่านั้นครับโอ้ย อืม เอาอีกหน่อยครับ อ๋อ เออ โอ้ปวดโปปวดโป เข้ากันอำลำไม่ดี อืม จัดกันดี ขนาด เอา มาเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับผม channel เติมความแซ่บครับ